ไม่พิธีไม่ไม่พิธีกรไม่ดังซะแล้ว อ้าว
อะไรตกใจ
เออ เอาเร็วมา เอาไปเลยลูกไปลุย อ่ามาแล้วตบมือดังๆให้กับเด็กโรงเรียนพาณิชย์สงเคราะห์ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เจ้าตัวเล็กนะครับ แต่ก็ดุดันนะครับ
ใช่ค่ะเล่นตั้งแต่หกโมงเช้ายันสี่โมงเย็น
ไม่มีคำว่าเหนื่อย
ถึงเหนื่อยก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
ท่านท่านที่มาร่วมงานนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองโชคดีนะครับ เจ้าพ่อ ห้าสิบ บาท จะได้คูปองโชครถมอเตอร์ไซค์ในราคา เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท แล้วยังได้เหรียญเจ้าพ่อไปบูชาอีกหนึ่งองค์ด้วยนะครับ
ติดต่อซื้อบัตรได้ที่
คณะกรรมการครับข้างในนี่เลยครับ
ด้านในได้เลยนะคะ ท่านอาจจะมีโชคขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในราคา เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย แปดสิบแปด บาทนะคะ บัตร ห้าสิบ บาทในวันนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านในวัน ที่ เก้า ธันวาคม เรามาดูกันต่อค่ะ เอ้าเฮ้ เด็กๆสู้ๆลุย เออ เอ้า เออเออ ไปเลยลูกไปดังๆสู้เขา หนุมานน้อย เออ
ถ้าตุ๊กตาสังเกตดีๆนะ มีรุ่นพี่มาช่วยตีกลองให้ด้วยนะน่ะเห็นป่ะ
อ้าว
เอ่อมามา รุ่นพี่มาช่วยตีฉาบ
เขาปลุกอารมณ์ให้กับเด็กๆ
จะได้ฮึกเหิมนะครับ
อ่าเล่นกันให้เต็มที่ลูก เล่นให้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ได้ดูเราจะได้เรียนเก่งๆเป็น ด็อกเตอร์เป็นคุณหมอเป็นทหาร สมตามตั้งใจเลยลูกเอาลุยเฮ้ เออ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 
เด็กๆนี่ขยันนะครับ ทั้งเรียนด้วย ทั้งฝึกซ้อมด้วยนะครับ
ใช่ ใครมีอั่งเปาแจกเด็กๆก็ควักมาเลยนะคะ แจกเด็กๆเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะ เออ เออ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 
เอ
เออ
วเอว
เออ คุณคุณสมภพคะดิฉันว่าปีหน้าคุณสมภพต้องไป ซ้อม ซ้อมเสียงกับดิฉันมั่งนะคะ คนละเอเฮลคนละห้าให้ ผู้ชมเขาจะหัวเราะเอานะคะ เอ๊ะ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  เจ้าพ่อบอกเลี้ยงเก่งๆเอาไปเลยเกรดสี่ทุกคนฮึกเหิมกันหน่อยเอ้าเอ้ ลุย เออ
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับดูสิครับ กำลังวังชา
การเรียนของกงมิ้งกิจกรรมเด่นการศึกษาเยี่ยม
หน้าตาดี
ทุกๆอย่างนะคะ ถ้าท่านมีลูกมีหลานส่งมาเรียนที่โรงเรียนกงมิ้งหรือพาณิชย์สงเคราะห์ได้นะคะดิฉันร่ำเรียนมาตั้งแต่อนุบาลสามนะคะจนถึงป ห้าค่ะเพราะว่าป หกไม่ได้เรียนค่ะ ไปเรียนต่อที่เทศบาลหนึ่งเพราะว่าเขาสร้างอาคารใหม่ค่ะ เพราะว่าดิฉัน กลัวตก
กลัวความสูง
ใช่ค่ะ เออเออเออ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ฝึกสอนและคณะครูอาจารย์คุณครูอรุณีตั้งศรีวงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนพาณิชย์สงเคราะห์และขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะแล้วก็ ขอบคุณ ประธานมูลนิธิพาณิชย์สงเคราะห์แล้วก็ขอบคุณคุณสมโชคอึ้งวงศ์นะคะ เออ เอางูงู